สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆห้องกล้วยน้ำว้าที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะคุณครูมีโอกาสได้มาเจอเด็กๆนะคะในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูขออนุญาตถอดแมสนะคะเพื่อจะได้คุยกับเด็กๆได้สะดวกนะคะโดยปกติแล้วเด็กๆจะได้เจอกับคุณครูนะคะที่โรงเรียนใช่ไหมคะได้เจอคุณครูได้เจอเพื่อนๆแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะทำให้เราไม่มีโอกาสได้เจอกันในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะคุณครูนะคะได้มีโอกาสเจอกับเด็กๆผ่านทางคลิปวิดีโอนะคะผ่านไลน์กลุ่มนะคะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เจอกันทุกวันนะคะวันนี้นะคะเด็กๆคุณครู มีคำแนะนำสำหรับเด็กๆนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะโดยเฉพาะการล้างมือนะคะเราทำอย่างไรให้มือของเราสะอาดนะคะวันนี้ครูฝากนะคะการล้างมือนะคะที่ถูกวิธีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะครูอยากให้เด็กๆเนี่ย ทำท่าล้างมือพร้อมกับคุณครูนะคะโดยเราทำท่าล้างมือเลียนแบบชื่อขนมนะคะท่าที่หนึ่งนะคะคือท่า ทำท่าเลียนแบบขนมถั่วแปบนะคะโดยการใช้ฝ่ามือนะคะ ฝ่ามือทั้งสองข้างถูสลับกันไปมานะคะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะขั้นตอนที่สองนะคะเราจะทำท่าล้างมือเลียนแบบขนมชั้นนะคะโดยใช้ฝ่ามือถูหลังมือนะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้เพราะว่าเด็กๆก็เคยปฏิบัติที่โรงเรียนอยู่แล้วนะคะต่อไปขั้นตอนที่สามใช้นิ้วมือสอดกันนะคะเราเรียกว่าทำท่าเลียนแบบขนมอะไรนะคะขนมสอดไส้นะคะถูสลับกันไปมาแบบนี้นะคะท่าที่สี่นะคะเป็นชื่อขนมเหมือนกันทุกคนต้องรู้จักนะคะโดยใช้ มือนะคะ กำเป็นรูปกำมือนะคะแล้วก็ใช้ถูฝ่ามือแบบนี้ท่านี้คือเราทำท่าเลียนแบบขนมอะไรนะคะเด็กๆซาลาเปาใช่ไหมคะเราทำสลับกันทั้งสองมือขนมซาลาเปาเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ห้าท่าล้างมือคือขนมจีบนะคะทำไงคะใช้มือข้างใดข้างหนึ่งนะคะจีบนะคะแล้วก็มาถูที่ฝ่ามือนะคะตรงนี้เป็นการทำความสะอาดซอกเล็บได้ด้วยนะคะสลับกันไปมานะคะ ขั้นตอนที่หกถ้าล้างมือขั้นตอนที่หกคือขนมทองม้วนนะคะม้วนที่ไหนนะคะเด็กๆใช้มือม้วนที่นิ้วมือนะคะให้ครบทุกนิ้วทำสลับกันไปมานะคะ ท่านี้เราเรียกว่าขนมทองม้วนง่ายมากเลยนะคะเราม้วนนิ้วมือนะคะและสุดท้ายการที่มือของเราจะสะอาดยิ่งขึ้นเด็กๆอย่าลืมนะคะชื่อขนมอีกชนิดหนึ่งคือขนมอะไรนะคะทำท่าวงกลมนะคะแล้วก็จับที่ข้อมือหมุนไปมานี่คือขั้นตอนสุดท้าย นะคะท่าเลียนแบบขนมโดนัทนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆสามารถทำได้ใช่ไหมคะและเด็กๆลองปฏิบัติดูนะคะแล้วให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆนะคะว่าเด็กๆสามารถล้างมือได้ถูกต้องนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆช่วงนี้คุณครูอยากให้เด็กๆพักผ่อนอยู่ที่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะแต่ถ้า กรณีที่มีความจำเป็นต้องออกไปธุระนอกบ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำคืออะไรนะคะทุกครั้งที่ออกนอกบ้านเด็กๆจะต้องใส่แมสนะคะเหมือนกับที่คุณครู ใส่หรือว่าที่คนอื่นใส่นะคะและอย่าลืมนะคะ เจลล้างมือเด็กๆสามารถพกไปได้นะคะเพราะเป็นหลอดเล็กๆพกใส่กระเป๋านะคะเพราะว่าเวลาเราออกนอกบ้านเนี่ยเราจะต้องไปเจอกับผู้คนเยอะแยะไปใช้ของใช้ร่วมกันอย่างเช่นไปเข้าห้องน้ำไปจับบานประตูจับราวบันไดอะไรพวกนี้นะคะสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องล้างมือล้างมือให้สะอาดด้วยเจลนะคะ ที่จะป้องกันเรานะคะจากเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพและเวลาจะกลับเข้าบ้านทำไงคะเด็กๆถอดรองเท้าไว้นอกบ้าน ล้างมืออีกครั้งหนึ่งจากลูกบิดประตู ก่อนที่เด็กๆจะไปทำอย่างอื่นเด็กๆอย่าลืมอาบน้ำนะคะถอดเสื้อผ้าแมสใช้แล้วถอดทิ้งนะคะหรือถ้าเป็นแมสหรือว่าหน้ากากผ้าสามารถที่จะเอาไปซักให้สะอาดนะคะและเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะครูขออวยพรให้เด็กๆนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกคนนะคะและพบกันวันต่อไปนะคะในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปมาให้ครูดูนะคะในการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะขอให้เด็กๆนะคะโชคดีมีความสุขนะคะดูแลสุขภาพพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ